ก็นะครับ เหมือนเดิม เอาของมาเตรียมก่อน นี่ครับผม นี่เลย ก็นะครับ นันนูทีเฮด เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมาต่อเพิ่มจากเมื่อวานนะครับ นี่ครับ เมื่อวานที่ต่อไป รถถังแบบไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์หนึ่งของเยอรมัน นี่ครับ คันนี้เพิ่งต่อไปเมื่อวานเลย สดๆร้อนๆ วันนี้ก็ ตอนนี้ประมาณช่วงบ่าย เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้ว เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงบ่ายแล้ว ก็เลยมาต่อเพิ่มเอาดีกว่า เบื่อนะครับ นี่ครับ ให้น้องเป็นกำลังใจอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ซูหนึ่งร้อยนะครับ เอส ยู ร้อย ของสหภาพโซเวียตนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นแบบหนึ่งส่วนร้อยนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้บอก ของไทเกอร์ก็จะเป็นหนึ่งส่วนเก้าสิบนะครับ เล็กกว่าของจริงประมาณเก้าสิบเท่านะครับ ก่อนเลยนะครับ ซูร้อยนะครับ ออกแบบมาเพื่อทำลาย ยานเกราะหนักของเยอรมันโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ มีด นี่นะครับ ก็จะได้คู่มือของมันมาเหมือนกับรถถังไทเกอร์เลยนะครับ นี่ก็สำหรับประกอบนะครับ นี่ครับ ไม่มีเหลือนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับด้านใน ไม่ใช้ก็เอากล่องไป นี่ครับ มีสมุดสะสมเหมือนเดิมนะครับ ซี ดี โมเดลเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ คู่มือ แจกให้ทุกครั้งแน่นอน ประกอบโดยไม่มีคู่มือยากนะครับ เพราะนั้นอย่าดีกว่า อ่ะอยู่นี่ไม่ได้ใช้ละ ก็โยนทิ้งไป เกราะตีนตะขาบด้านข้างนะครับ ซ้ายและขวา ปืนขนาดร้อยมมนะครับ ตามชื่อเลย ซูร้อยก็ใช้ปืนร้อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคันนะครับ ไม่ใช่ทุกคันที่จะใช้ปืนตามชื่อนะครับ อันนี้ก็แบบว่าหลุดออกมาแล้วนะครับ เพราะดูท่าว่าการขนส่งน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ นะครับตีนตะขาบหลุดเลย นี่ครับ แท่นปืนของซูร้อยนะครับ นี่เป็นตัวถังนะครับ อ่ะ นี่ก็เล่มนะครับ เล่มเล่มมีดนะครับ เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกัน อ่ะ ก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีป้อมปืนนะครับ เพราะงั้นมันก็จะมีแค่ส่วนตัวถังเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ บริเวณส่วนหน้าของปืนนะครับ นี่เป็นแผงเกาะด้านหน้าเลยนะครับ นี่ก็เป็นช่องมองของพลขับนะครับ เปิดออกได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ใส่ปืนนะครับ แต่ประกอบไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผม ส่วนด้านท้ายของรถถังนะครับ ถอยเสีย นี่ครับ ถอยเสีย เครื่องยนต์ก็อยู่ตรงนี้ ตัวถังจริงๆของมันก็มาจาก ที สามสิบสี่ นะครับ ของโซเวียตเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนตัวถังนะครับ บริเวณส่วนบนนะครับ นี่ครับผม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เราเสร็จตรงนี้ไปละ ทีนี้เรามาใส่ปืนให้มันเลยดีกว่า ตีนตะขาบค่อยใส่ที่หลัง นี่ครับ ต้องมีครีม เอาครีมออกมา นี่นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดปืนออกนะครับ นี่ครับ ตัดออกแล้ว ตัดแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็เล็มออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่จากด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ใส่จากด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาประกบกันอย่างนี้เลย โอ้ ไม่ได้นะครับ เหมือนจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าที่เอาจริงๆมันก็น่าจะถูกแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนจะผิดไปนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไม่ได้ นี่นะครับ ได้นะครับ ถ้ามองอย่างนี้ ยังไงก็เห็นนะครับ เป็นซูแปดสิบห้าแน่ๆนะครับ ยังไงก็คิดแน่นอนนะครับ ว่าเป็นซูแปดสิบห้าแน่ๆนะครับ เพราะมันเป็นขนาดเล็กนะครับ มันเลยดูออกยากว่ามันเป็นปืนขนาดลำกล้องเท่าไหร่นะครับ เพราะมันดูยาก นี่ ตีนตะขาบเสริมนะครับ แปะเข้าไปที่หน้าตัวรถนะครับ ถ้าดูในหนังเรื่อง ที สามสี่ ก็จะเห็นนะครับ ว่าตีนตะขาบตรงนี้นะครับ กันกระสุน เจ็ดสิบห้า มอมอ เค ดับเบิลยู เค สี่สิบสอง ของ Panther ได้นะครับ เนี่ยครับ แผ่นเกาะตีนตะขาบตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะประกอบตีนตะขาบ ล้อกับตีนตะขาบเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้มีฝั่งนะครับ มันมีฝั่งนะครับ นี่นะครับ จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นสองรู กับอีกฝั่งที่มีรูเดียวนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ อ่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ ได้แล้ว ตีนตะขาบทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปติดนี่ก่อนนะครับ เกราะตีนตะขาบ อันนี้ก็มีฝั่งนะครับผม นี่ครับ เอาให้เข้ารูนะครับ ให้ถูกนะครับ ต้องถอนนี่ก่อนถึงจะใส่ได้ โอ้โห นี่นะครับ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวถังด้านบนเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ ง่ายๆ ก็จะเหลืออย่างเดียวนะครับ เป็นตีนตะขาบ มีฝั่งเหมือนกันนะครับ มีฝั่งสามรูกับหนึ่งรู นี่นะครับ ตีนตะขาบอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะตัดพลาดหรือ อะไรสักอย่างนี่นะครับ สภาพมันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ซูหนึ่งร้อยนะครับ เอส ยู หนึ่งร้อยนะครับ ของสหภาพโซเวียต ก็นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วอีกคันหนึ่งนะครับ ต่อจากไทเกอร์หนึ่งเลยนะครับ สเกลมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะนั้นเอาไปเทียบให้มันเหมือนจริงไม่ได้นะครับ เพราะสเกลมัน ไม่เท่ากันนะครับ เพราะความจริงอาจจะมีรถสักคันหนึ่งที่ใหญ่กว่ากันนะครับ แต่เขาทำมาอย่างนี้เพื่อให้มันแบบว่าเสมอกันครับ ให้มันเสมอกัน เนี่ยครับ โคตรรถถังหนักที่ทำให้สัมพันธมิตรกลัวจับใจเลยนะครับ กับรถที่ออกแบบมาเพื่อสังหารมันโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ นะครับ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีความเห็นยังไงอยากจะแนะนำก็ฝากแนะนำกันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลย กูไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้ก็หลายๆคลิปก็ผมยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยนอกจากคอมเมนต์เพื่อนนะครับ ก็เป็นช่องที่แบบว่าทำคลิป แบบทั่วๆไปนะครับ แค่ทำคลิปมาลงเฉยๆ ก็ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับวันนี้ก็นนูนทีเฮดคนนี้ก็ ขอกราบสวัสดี และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอของผมจนจบได้นะครับ ถือว่า อาจจะกอคลิปหรือนั่งดูก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านเลย ขอขอบคุณมากๆนะครับผม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ